สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานจังหวัดศรีสะเกษกันแล้วนะคะ นี่ เรามาเจอสมาชิก ของเรากันแล้วนะครับสมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะ วันนี้รู้สึกว่านี่นางเอก ปอมแปมก็อยู่ นะครับเดี๋ยวนี้ไลฟ์สด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ปอมแปม เดี๋ยวไลฟ์สดเหมือนเดิม เข้าเฟซไม่ได้เหรอ พี่ก็โพสต์งานอยู่เนี่ย สวัสดีน้องโซเฟีย
ใช้รองพื้น
สวัสดีครับพระเอกฮัดดี้ครับสวัสดีครับ
เจอดึงแม้ก็เลยยัน
แต่พ่อมึงขึ้นนี่ท่าแบบโยดโยดเอาอะหน้าแบบ
มันเจอแล้วมันก็เลยเกิดการเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ตั้งสติหลาบไหมเขาจะดึงเกือบมันตกเวทีไหม ตอนร้องเพลงไหม
ขาหนึ่งเราอยู่บักไก่หนึ่งเนาะ
ดีแม่งมาหัวปักลง
ไอ้ปอมแปมบอกว่าเข้าเฟซไม่ได้เหรอ เอาทำไมผมเข้าได้เหรอหรือว่าเพิ่งเปลี่ยน
ผมก็เข้าได้
เข้าได้ไหม
เข้าได้ตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะผมอัพคลิป ลงเพจไง
ของพวกการใช้อีกเฟซหนึ่งกับเขา
นี่นะฮะเดี๋ยวเราไลฟ์สดสาวน้อยลำเพลินโชว์เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็เป็นจั่งซี้แล้วสร้างเลา
มี เดี๋ยวเมื่อวานนี้จะไปไลฟ์สดน่ะ
อ๋อ
เห็นพักผ่อนอยู่
ผมหลับ
เลยไม่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวลงคลิปให้เสร็จก่อนนะค่อยไลฟ์สด ตอนนี้กำลังลงคลิปอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่
แม่ ในเพจป่ะครับ
เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอามือนี่เขามีไลฟ์สดกลุ่มปิดป่ะเพิ่นคือจังเขาบ่แม่น
บ่มีค่ะกล้องวงจรปิด
ตี
กล้องวงจรปิด
มีเรื่องมื้อนี้ก็คือนี่แหละค่ะคนติดแบบทุกมุม
กล้องวงจรปิด
คันมีเรื่องเพิ่นก็ติดไว้เพิ่นเห็นเบิดเลย
แม่นเพิ่นหายใจค่ะหมอลำเลย
ใช่
แม่คันพูดไปเหี่ยวนี่บัดนี้
หมอแรงนี่ ผู้ไปเหี่ยวก็
ไม่ใช่เขากันไว้กันไม่ให้ฮอต
ผู้ไปเหี่ยวก็
เห็นเบิดคือกัน
ดี้เล่นไม้วิ่งไม้
แม่น
หามออกไปเล่นไหมเขากันให้พระเอก
หาหมอลำแลนใหม่
เพิ่นติดข้างเวที พูนผมลงทงหุ่นไหม
โอ้ยอันนี้ตอนนี้แสงกำลังสวยเลยทุกคนดู แสงสวยมาก มี ไวไฟป่ะ วัดไม่มีเลย อ่ะรีบถ่ายจะได้รีบลง ก่อนที่เน็ตจะหมด <laughs> ก็อย่าลืมนะครับไปดูที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตอนนี้ 19,000 คนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังลงคลิปนะครับบันทึกการแสดงสดนะฮะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานี่เองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน้าห้างกันบ้างตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตอนนี้เสือก็จับจอง นั่นหน้าเวทีแล้วนะครับ ได้ข่าวว่างานนี้ขายบัตรไปแล้ว 2,000 ใบเนาะ นะ ตอนนี้พี่ๆทีม คอนวอยก็เร่ง ให้เสร็จทันเวลานะวันนี้เราเดินทางมาแค่ประมาณ 150-160 กิโลเองนะฮะก็มาถึงเร็ว มีเวลาในการติดตั้งนะครับในการ ติดตั้งเวทีแสงสีเสียงนะครับ เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็จะมี เปิด นะครับโชว์เปิด ตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำเพลินน้องใหม่ นะครับสาวน้อยวงที่2ของเราซึ่งจะเปิดวงวันที่ ไม่ใช่วันที่31สิงหาคมนี้นะครับภายใต้การบริหารโดยบอสโจยมนินทร์และ เฮียหน่อยนะครับหมอลำไอดอลนะฮะ ไปไหน หา คนละเบื่อยังหาอะไรกินเนี่ย
แต่ว่าทำไมยังไม่มีร้านตั้งเลย
ตั้งแล้ว
ยังไม่ตั้งแล้วแต่ยังไม่ขาย
ไปเลยไปเลย
หิวข้าว
เอาเลยเอาเลยพี่
เอาแพงไหมอ่ะ
ฮักแพงกำลังมามั้งพี่ไปกินข้าวกับไอ้ฟิล์มมาแล้ว
ฮะ
ไอ้ฟิล์ม ก็ไอ้ฟิล์มไง
เอาเหรอ
ไปกินข้าวกับฟิล์มลงคลิปไปคนดูเยอะเยอะ
มันจะมาไหมวันนี้
ไม่รู้มันบอกว่าถ้ามาก็เห็นมันบอกเงี้ย ไม่รู้ของมันอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่พี่ๆทีมคอนวอยทีมฉากก็ติดตั้งนะครับเร่ง speed ให้ทันต่อเวลานะฮะ นี่ โอ้ทีมงานเราเยอะเนาะจะแบ่งเป็นฝ่ายๆนะฮะฝ่าย คอนวอยฝ่ายฉากฝ่ายแสงฝ่ายเสียง LED อะไรเนี่ยจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ นี่โอเห็นนี่หลายคนเลยเนาะ หลายคนเลยนี่เจ๊โฮม เจ๊โฮม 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 เนี่ยเจ๊โฮมไม่ได้ยินละ ยิงเขายิงเดี๋ยวช่วงนี้เขายิง ตั้งแต่ยอดวิวใน YouTube ตั้งแต่ยอดวิวใน YouTube เป็นหมื่นเนี่ยไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินท่าใหญ่เลย <laughs> โอ้ยไม่ขึ้นแล้วซอยดัดด้วยนะจ้า FC ค่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆแล้วขึ้น
เนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆแหละช่วยๆเราหน่อยนะคะดูแลยายโฮมหน่อยนะคะ
มาถึงตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ประมาณเที่ยงนี่แหละ บ่ายโมงแล้วก็มันเวทียังไม่ถึงแต่ประดับมาก่อนก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เวทีมาประมาณบ่ายสอง
ก็นี่แหละทำตอนนี้กำลังดีอากาศไม่ร้อน
แม่พอดีกำลังดีเพราะว่ามันแดดเนาะ
แดดร้อนร้อน เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างเนาะเดี๋ยวให้พี่ๆว่าจะขึ้นไปแหละแต่คนมันกำลังทำอะไรเยอะแยะอยู่เนาะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย นะครับ ผมมาอากาศเย็นพอดีเลยนะครับ ก็เลยไม่ร้อน ว้าววันนี้มี ร้านในดวงใจเรามาด้วยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปกันนี่ ร้านในดวงใจผม เดี๋ยวค่อยไปถ่ายนะฮะเนี่ย เทยหน้าห้าน ร้านเธอในห้างของเรา ก็ไปถ่ายคลิปก็ทุกคนให้ความสนใจมากนะฮะแล้วเดียวก็หมื่นกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับ บรรยากาศหลังห้าน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว คอสตูมก็เสียบขนทำขนเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้เล่นกลางทุ่งนาเนาะ ตอนกลางวันนี้ก็จะร้อนหน่อยพอตกเย็นมาก็อากาศดีครับไม่ร้อนมาก นี่ที่นั่งประจำของผมเคยอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับแล้วแต่โอกาสว่าจะมานั่งตอนไหนเนาะ เชิญหลง
อันนี้ต่อเอาเองนะนี่
บ่หมายถึงความสูงมันนี่
ก็นั่นล่ะ แต่มันมีบอกอยู่ในเป็นเขาจะไอ้นี่คือไม่คือเขาซื้อมาเป็นใหม่ให้แล้วก็เอามาเย็บเอง มันก็ร้อยซ้ำเจ้าคนเดียวกันก็ ท่านพูดถึงว่าเห็นแบบคือเจ้านะ อันนี้ซื้อมาเย็บต่อเอาเอง
อันนี้เต็นท์ของน้องฮักแพง นี่ของพี่อุ๋งอิงอยู่นี้ นี่พี่อันนี้ปอมแปมใช่ป่ะอันนี้ปอมแปม อันนี้น้องฮักแพงนะครับ สวัสดียายเวอร์สวัสดีครับพักผ่อนเต็มที่เลย
โอ้เต็มที่จนตัวห่อนบนมือ
เราไปนอนไหนมา
ไปนอนอยู่ในศาลาวัด
ก็ยังมีพัดลมหน่อย
มีพัดลมหน่อยก็ร้อนเหมือนเดิมแหละทั้งร้อนทั้งเพลง เกือบตาย
เกือบตายด้วย
เออร้อน
ชอบหน้าไหนที่สุด
อันชอบหน้าหนาวนี่แหละ
ฝนตกชอบไหม
แค่ฮ้อนที่ได้รับเนี่ยกับเปิดเพลง แล้วจะรู้มาโอ้
<laughs> ทั้งร้อนทั้งเสียงดังใช่ไหม
เนาะก็จะพึมธรรมดา
จะมันพึมเอาถามจริงถามอะไรหน่อย เบิกค่าตัวยัง
โอ้เบิกใช้บ้าง
ไหนไหนบอกว่าจะไม่เบิก
โอ้ย ถ้าไม่เบิกก็ตายแล้วเนาะมันไม่ได้ทิปทุกวันเนาะ
อุตส่าห์พูดประกาศไว้อย่างชัดเจน
พูดอะไรเนี่ย
แล้วลงฤดูกาลนี้กะได้เลยไหมรถ
โอ้ยก็ได้แหละ
ต้องได้เนาะต้องได้ ต้องได้แน่นอน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ